อดีตดิฉันป่วยเป็นมะเร็งลำไส้ระยะที่ 3 ดิฉันเกิดมีอาการท้องอืดแน่นท้องปวดท้องอย่างรุนแรง ปวดท้องอย่างรุนแรงดิฉันก็ไม่รู้ว่าคิดอยู่ในใจว่าเอ๊ะตัวเองเป็นอะไรคือดิฉันจะมีอาการปวดท้องอย่างรุนแรงก็เหมือนกับมีคนเอาเข็มมาทิ่มในลำไส้ดิฉันค่ะพอดิฉันเข้าไปในห้องน้ำ ก็เกิดอาการถ่ายแล้วก็ออกเป็นเลือดแดงแบบสดสดค่ะพอไปถึงคุณหมอคุณหมอตรวจ ได้ทำการตรวจวินิจฉัยดิฉันแล้วบอกดิฉันว่า ดิฉันเป็นมะเร็งลำไส้ ระยะที่3คุณหมอบอกว่า ตอนนี้ลำไส้ดิฉันไม่ดีแล้วนะ คือจะต้องตัดลำไส้ดิฉันแล้ววันนั้นก็มีคนแนะนำเซอร์นิตินให้ดิฉันทานดิฉันก็ได้ซื้อเซอร์นิตินกลับ ไปทาน วันแรกที่ดิฉันได้ทานเซอร์นิตินไปนะคะ มีสีม่วง สี ฟ้าสีเขียวสีน้ำตาล วีการ์ด5สีค่ะ ดิฉันได้ไปทานอาการที่ว่าปวดท้องอะไรดิฉันก็เบาลงจนครบ20 วันที่คุณหมอบอกว่าจะได้ทำการตัดลำไส้ดิฉันกลับไปตรวจใหม่ คุณหมอท่านก็ แปลกใจตกใจค่ะถามดิฉันว่าเธอไปทำอะไรมา ทำไมอาการเธอถึงเป็นแบบนี้ ครั้งแรกดิฉันยังตกใจว่าเอ๊ะหรือเราไปกินเซอร์นิติน หรือเรากินเซอร์นิตินผิดคุณหมอท่านถึงตกใจก็เลยย้อนถามคุณหมอว่าคุณหมอคะถ้าดิฉันจะตอบคุณหมอตามตรง คุณหมอจะโกรธดิฉันไหมคะคุณหมอเขาบอกว่าเออบอกมาเถอะเพราะว่าคุณหมอก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าดิฉันน่ะ ไปทำอะไรมาดิฉันก็เลยได้บอกคุณหมอตามตรงว่าดิฉันไปกินเซอร์นิตินมาคุณหมอบอกเออนี่แหละที่คุณหมออยากจะรู้ ตอนนี้ลำไส้ของเธอที่คุณหมอบอกว่าจะตัดคือตอนนี้คือเธอไม่ต้องตัดลำไส้ลำไส้ดิฉันที่มันเป็นอยู่คือว่าเหลือนิดเดียวแล้วค่ะ